Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดในเอเชียและทั่วโลก นั่นก็คือ J16 Red Eagle หรือที่เรียกกันว่าเหยี่ยวแดงแห่งกองทัพอากาศจีน เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพูดถึงอย่างมากในฐานะเครื่องบินรบแบบหลายภารกิจ หรือ Multirole Fighter ที่พัฒนาต่อยอดมาจากเทคโนโลยีของรัสเซียและถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดิน หลายคนอาจสงสัยว่า J16 Red Eagle นั้นแตกต่างจากเครื่องบินรบจีนรุ่นก่อนก่อนอย่างไรคำตอบก็คือมันถือเป็นการผสมผสานระหว่างพลังขับดัน เทคโนโลยีอาวุธนำวิถีและระบบเรดาร์รุ่นใหม่ที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่เป็นเครื่องบินที่สามารถท้าทายคู่แข่งได้ในหลายสมรภูมิ ความสามารถของ J16 จึงกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาจับตามองอย่างจริงจัง เมื่อพูดถึงสมรรถนะ J16 Red Eagle มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบคู่ที่สามารถสร้างแรงขับมหาศาลถึงระดับ 27,500 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ทำให้ความเร็วสูงสุดแตะระดับแมค 2 หรือประมาณ 2 เท่าของความเร็วเสียง ความเร็วระดับนี้เพียงพอที่จะทำให้เครื่องสามารถเข้าสกัดเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถหนีการติดตามจากขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีพิสัยการบินที่ยาวไกลกว่า 3,900 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่า J16 สามารถบินปฏิบัติการได้ในระยะไกลโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้ง อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญคือระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่ติดตั้งบนเครื่องบิน J16 เรดาร์ชนิดนี้สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย และสามารถล็อกเป้าหมายทางอากาศได้มากกว่า 10 ลำพร้อมกันในระยะที่ไกลกว่ารุ่นก่อนก่อนถือเป็นความสามารถที่ทัดเทียมกับเครื่องบินรบสมัยใหม่ของชาติตะวันตกอย่าง F-15EX หรือแม้กระทั่ง F-35 แม้ว่า J16 จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็ถูกออกแบบให้มีการลดลายเซ็นเรดาร์บางส่วน ซึ่งทำให้ยากต่อการตรวจจับในบางสถานการณ์ เรื่องอาวุธ J16 Red Eagle มีจุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด 12-14 จุดสามารถบรรทุกได้ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะไกล เช่น PL-10 และ PL-15 รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ GPS ทำให้ J16 สามารถเปลี่ยนจากการรบในอากาศไปสู่การโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็วในภารกิจเดียว ความยืดหยุ่นนี้คือสิ่งที่ทำให้ J16 ได้รับการยกย่องว่าเป็น Multirole Fighter อย่างแท้จริง ถ้าหากเรามองเปรียบเทียบกับคู่แข่งโดยตรง เช่น F-15 ของสหรัฐอเมริกา หรือ Su-30 ของรัสเซีย J16 Red Eagle ก็อยู่ในระดับที่ไม่แพ้ใครทั้งความเร็วความคล่องตัวและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยในขณะที่มีข้อได้เปรียบในด้านราคาที่ถูกกว่ามากสำหรับประเทศกำลังพัฒนาราคาที่ถูกลงแต่ยังได้สมรรถนะสูงถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ J16 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เมื่อพูดถึงราคารายงานหลายแหล่งคาดการณ์ว่า J16 Red Eagle มีราคาต่อเครื่องประมาณ 50-70 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าถูกกว่าเครื่องบินรบตะวันตกอย่าง F-35 ที่มีราคามากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปหรือแม้กระทั่ง F-15EX ที่ราคาประมาณ 90 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องนั่นหมายความว่าในงบประมาณที่จำกัด ประเทศหนึ่งสามารถซื้อ J16 ได้มากกว่า 1 เครื่องเมื่อเทียบกับการซื้อเครื่องบินตะวันตกเพียงเครื่องเดียว และนี่คือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์สำหรับหลายชาติ สำหรับประเทศไทยที่มีความสัมพันธ์ทางการทหารกับหลายประเทศ การพูดถึง J16 Red Eagle ก็กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจหากเปรียบเทียบกับเครื่องบินที่กองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบัน เช่นกริปเป็นของสวีเดนหรือ F-16 จากสหรัฐอเมริกา J16 มีความได้เปรียบในด้านการบรรทุกอาวุธและพิสัยการบิน แต่ก็ต้องยอมรับว่าด้านระบบสนับสนุนและการบำรุงรักษาของตะวันตกยังคงมีความน่าเชื่อถือมากกว่า อย่างไรก็ตามในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ หากประเทศไทยมองหาทางเลือกใหม่ในการเสริมกำลังทางอากาศ J16 ก็อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือบทบาทของ J16 Red Eagle ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้โดยกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้และบริเวณไต้หวัน ทำให้หลายประเทศต้องจับตาอย่างใกล้ชิด สมรรถนะของมันไม่ได้มีไว้แค่เพื่อป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สามารถกดดันคู่แข่งได้เช่นกัน นอกจากสมรรถนะที่กล่าวมาแล้ว J16 ยังถูกยกย่องในด้านการออกแบบที่สวยงาม ดุดัน และแสดงพลังได้ชัดเจนรูปทรงของมันที่พัฒนาต่อยอดจาก Su-27 ของรัสเซียแต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ในหลายส่วน ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางทหารของจีนยุคใหม่ แต่ก็ใช่ว่า J16 จะไม่มีข้อจำกัดเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่ยังคงถูกมองว่ามีความทนทานน้อยกว่าเครื่องยนต์ตะวันตกในระยะยาว รวมทั้งเทคโนโลยีการล่องหนที่ยังไม่สมบูรณ์เหมือน F-35 และการพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานภาคพื้นดินที่มากกว่าคู่แข่งบางราย อย่างไรก็ตามด้วยราคาที่เข้าถึงได้และความสมดุลระหว่างสมรรถนะกับต้นทุนทำให้ J16 เป็นทางเลือกที่คุ้มค่า สรุปแล้ว J16 Red Eagle คือเครื่องบินรบที่สามารถตอบโจทย์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองน่านฟ้า การรบกลางอากาศ หรือการโจมตีภาคพื้นดิน มันเป็นเครื่องบินที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีการทหารของจีนที่ก้าวหน้าอย่างมาก และในอนาคตเราอาจจะได้เห็นบทบาทของมันเพิ่มขึ้นทั้งในภูมิภาคเอเชียและทั่วโลก และนี่ก็คือการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ J16 Red Eagle ทั้งในด้านสมรรถนะและราคาที่หลายคนอยากรู้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวเทคโนโลยีและยานยนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจ